สวัสดีชาวราศีเมถุนค่ะ ราศีคือการเดินทางของดาวอาทิตย์หนึ่งราศีท่านใช้เวลาเป๊ะๆเลยสามสิบวัน แต่บางเดือนเรามียี่สิบแปดวัน บางเดือนเรามีสามสิบวัน บางเดือนเรามีสามสิบเอ็ดวัน กลับไปดูปฏิทินของ ปีที่คุณเกิดนะคะว่าราศีท่านยกเข้าสู่ราศีเมถุนวันที่เท่าไหร่ในปีที่คุณคุณเกิด สวัสดีชาวลัคนาราศีเมถุนค่ะ ลัคนาคือการมีเวลาเกิดเข้ามาเกี่ยวข้อง การเดินทางของดาวใหญ่สามดวง คือดาวมฤตยู ดาวราหู และก็ดาวเสาร์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดาวมฤตยูยังอยู่ที่ราศีเมษ แล้วจะยกเข้าสู่ราศีพฤษภรอบแรกในวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดาวราหูตัวการเปลี่ยนแปลงตัวที่สองยกเข้าสู่ราศีเมษวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ในอนาคตจะยกเข้าสู่ราศีมีน แล้วก็ไหลไปที่ราศีกุมเรื่อยๆ การที่ดาวราหูไหลเข้าไปแล้วก็จะเข้าบ้านตนเองที่ราศีกุมเนี่ยค่ะ หลายๆคนจะมีเหตุ ที่เด่นชัดในพื้นดวงชะตา ส่วนดาวเสาร์ปัจจุบันอยู่ที่ราศีมังกร ดาวเสาร์เข้าบ้านตนเองในรอบ สามสิบ ปีที่ราศีมังกรก็ส่งโทษทุกข์ให้กับผู้คนมากมายนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นบางคนก็ดีขึ้นเมื่อดาวเสาร์ยกเข้าสู่ราศีมังกรก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาวาสนาของแต่ละคนละค่ะ แข่งเรือแข่งพายแข่งได้ แต่แข่งวาสนาเราไม่ได้ เพราะวาสนามันเกิดจากการทำบุญทำบุญบ่อยๆก็เลยกลายเป็น วาสนา วาสนาสะสมเยอะๆกลายเป็นบารมี การที่ดาวแต่ละคนนะสถิตอยู่ในเรือนของตนเองก็จะเป็นบารมีของดาวใครดาวมันเรื่องใครเรื่องมันนะคะ มฤตยูอยู่สถิตอยู่ที่ราศีเมษ ราศีเมษมี พื้นฐานเรือนภพว่าลาภะ ลาภะคือโชค คือโอกาส คือการงอก แต่มันจะโชคดีโชคร้าย โอกาสดีโอกาสร้าย งอกแบบดีงอกแบบร้าย ขึ้นอยู่กับพื้นดวงส่วนบุคคลหลายๆคนนะคะ บางคนก็มีโชคดี บางคนก็มีโชคร้าย แล้วการเดินทางของมฤตยูเข้าสู่ราศีพฤษภซึ่งดิฉันพูดว่า มันค่อนข้างจะน่าห่วงสำหรับคนราศีเมถุนเพราะอะไร ราศีพฤษภมันคือเรือนภพวินาศค่ะ วินาศมันคือความ เสียหาย การชดใช้ ความหายนะ แต่ถ้ามองด้านบวกทั่วไป มันเป็นโลกลี้ลับลึกลับ มันเป็นการ ย้ายถิ่นฐานที่อยู่แบบไกลๆเลยอะค่ะ ดังนั้นถ้าใครจะอพยพโยกย้ายที่อยู่ที่อาศัย หรือแม้ก็บางคนก็มีหนี้มีสินอยากจะขายที่ขายทางขายบ้านขายรถแล้วมูฟแล้วเคลื่อนย้ายไปสู่ถิ่นอื่น เมื่อมฤตยูยกเข้าสู่ราศีพฤษภคุณมีโอกาส ส่วนการที่ดาวราหูซึ่งเป็นตัวการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันเนี่ยค่ะเข้ามาเสริมอิทธิพลของดาวมฤตยูดิฉันบอกว่าการที่ดาวราหูเข้าเมษมันจะเป็นการปรับเปลี่ยนผ่องถ่ายวิถีชีวิตของผู้คนที่เป็นรูปธรรมที่เด่นชัด นะคะใครรออะไรก็แล้วแต่ ดาวราหูเข้ามาช่วยดาวมฤตยูทำปฏิกิริยาที่เด่นชัดละ ดังนั้นปีครึ่งนับจากปีหกห้าไปจนถึงตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเกิดอะไรขึ้นในชีวิตคุณ เกิดอะไรขึ้นในชีวิตคุณสิ่งนั้นก็คืออาจจะเป็นของจริงไม่ว่าใครที่กำลังจะไปหางานทำใครที่กำลังมองมองเลงเรื่องเรื่องคู่ครองใครที่กำลังจะทำธุรกิจถ้าทำแล้วประสบผลสำเร็จ ถ้ามองหาแล้วแต่งงานชัดเจนก็หมายความว่าโอกาสที่จะครองคู่กันไปก็ยาวนานนะคะส่วนใครที่เป็นเด็กนักเรียนนักศึกษาก็คงจะเห็นการศึกษาหรือแนวทางการเรียนของตนวิชาที่ตัวเองสนใจได้อย่างอย่างดีเยี่ยม ส่วนดาวเสาร์ดาวบทเรียนชีวิตของมนุษย์เข้าสู่เรือนภพ มรณะ มรณะคือการตาย การบาดเจ็บหรือแม้แต่เงินต่างๆดาวเสาร์คือดาวโทษทุกเหยียบการเงินการทองของคู่ครองคุณอยู่ของคู่แห่งการค้าคุณอยู่หรือแม้แต่มรดกบางสิ่งบางอย่างของคุณก็มีปัญหา มรณะคือการเจ็บไข้ได้ป่วยบางคนนี่ดาวเสาร์มันคือกระดูก ดาวเสาร์มันคือสภาวะเส้นประสาทเส้นเส้นที่โยงยึดร่างกายคุณเกิดมึนตึงอย่างหนักเลย จะมากจะน้อยขึ้นอยู่กับพื้นดวงส่วนบุคคลแต่พอดาวเสาร์ยกเข้าสู่ราศีที่ เก้าเรือนภพสุภะ ดาวเสาร์เป็นดาวขยะขนาดใหญ่ค่ะ เรือนภพสุภะก็คือเรือนภพที่ส่งเสริมให้เราประสบผลสำเร็จ แล้วก็ดาวราหูเรือนภพสุภะเจ้าเรือนภพสุภะเนี่ยค่ะเป็นคู่มิตรกับดาวเสาร์ ดังนั้น ถ้าดาวมฤตยูยกเข้าไปสู่ราศีพฤษภเรือนภพวินาศคุณอาจจะเจริญเติบโตโด่งดังหรือประสบผลสำเร็จขนาดใหญ่ก็ได้ เรือนภพสุภะเรือนภพแห่งคุณหวังเรื่องเรื่องที่คุณหวัง ดังนั้นพอท่านขยับในวันที่หนึ่ง เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเป็นต้นมากำลังจะไหลเข้าบ้านตนเอง โอกาสของคนลัคนาราศีเมถุนโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จบางสิ่งบางอย่าง มีโอกาสมากเลยสำหรับท่านที่ดวงดี สุภะคือความสมหวังคือความปรารถนาคือความสำเร็จผล คุณปรารถนาเรื่องอะไรล่ะ เดี๋ยวมาเจาะกันที่รายวัน คนเกิดวันอาทิตย์คุณปรารถนาที่จะเจริญเติบโตในหน้าที่การงานในบริบทชีวิตที่คุณอยู่คุณอยู่ ถ้าคุณดวงดีคุณมีโอกาสเกิด สมดังประสงค์ เพราะว่าคุณเกิดวันอาทิตย์ราศีเมถุน ลัคนาของคุณเนี่ยตกไปในบ่อเงินบ่อทอง คิดอ่านอะไรก็หัวสมองก็สดชื่นแจ่มใส พอดาวราหูตัวทักษะมนตรีเข้าสู่เรือนภพสุภะ หลายสิ่งหลายอย่างที่คุณมุ่งมั่นปรารถนามีโอกาสประสบผลสำเร็จเลยค่ะ ใหญ่ด้วย ถ้าพื้นดวงคุณดี ถ้าพื้นดวงคุณไม่ดี คุณอาจจะพลาดหวังแบบใหญ่มากเลยก็ได้ หรือบางคนอาจจะหวัง ซื้อบ้านใหม่ไหม ขึ้นตำแหน่งใหญ่มากกว่าที่เป็นอยู่ไหม หรือปรับเปลี่ยนกิจการให้มันเจริญรุ่งเรืองขึ้นไหม หรือบางท่าน set up งานบางสิ่งบางอย่างมา มองละลู่ทางมันสามารถที่จะขยายสาขาได้ หรือสามารถขยายแฟรนไชส์ได้ ถ้าคุณดวงดีคุณมีโอกาสประสบผลสำเร็จค่ะ คนเกิดวันจันทร์ วันจันทร์นี่ดาวราหูไปเชื่อมสัมพันธ์กับการทำงาน ดังนั้นเมื่อดาวเข้ามาเข้ามาเข้ามา การทำงานในภารกิจหน้าที่ของคุณ การทำงานในภารกิจหน้าที่ของคุณ ซึ่งบางคนก็ไม่ใช่ลูกน้องลูกจ้าง บางคนก็ไม่ได้เปิดร้านค้า บางคนก็เป็นพ่อบ้านแม่บ้าน บางคนก็ดีดูแลแค่คนในครอบครัว ถ้าความหวังบางสิ่งบางอย่างที่คุณอยากจะให้ประสบผลสำเร็จ ถ้าคุณดวงดีคุณมีโอกาสเลยค่ะ นะคะ คนเกิดวัน อังคาร อังคาร ความมั่นคงเป็นปึกแผ่นแก่นสาร บางสิ่งบางอย่างที่คุณต้องการ ไม่ว่าทรัพย์สินที่อยู่อาศัย หรือบางคนเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่อยากจะหาย ถ้าคุณพื้นดวงดีดาวดาวราหูกำลังจะไหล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 มาอย่างเงี้ยค่ะ โอกาสที่คุณจะจะสมปรารถนาในสิ่งที่คุณต้องการ บางคน ไม่มีบ้านมาทั้งชีวิต เช่าเขาอยู่ บางคนป่วยออดออดแอดมาทั้งชีวิต ยังไม่เจอหมอที่ดี รักษามาเยอะละ ทุกข์ทรมานมามาก คุณอาจจะหาย ถ้าคุณดวงดี ถ้าคุณอยู่ในฝ่ายดวงดีนะคะ อย่าลืมว่าดวงมนุษย์มันมีสองด้านคือด้านดีกับด้านไม่ดี ก็ไม่รู้พื้นดวงของคุณมันเป็นอย่างไร เพราะว่าคนเราอ่ะ มันดูณปัจจุบันไม่ได้ มันต้องดูยันตาย วันที่ถูกร่างนั้นถูกเผา อ๋อ สรุปแล้วเขาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ มันไม่สามารถพิสูจน์ในขณะที่ยังหายใจหรือยังเป็นปัจจุบันได้ เพราะว่าอดีตก็ส่วนหนึ่ง ปัจจุบันก็ส่วนหนึ่ง ในอนาคตก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่ง เพราะอะไร เพราะดาวมันเคลื่อน พื้นดวงของแต่ละท่านก็จะบ่งบอกว่าเคลื่อนไปดีหรือเคลื่อนไปร้าย นะคะ ในเมื่อ คุณเกิดวันอังคาร ดาวเจ้าเรือนภพสุภาของคุณมันคือความสำเร็จแบบดาวราหู ดังนั้น ดาวราหูเนี่ยค่ะเป็นของของปลอมของไม่เที่ยง ก็ทุกท่านที่เกิดราศีเมถุน เรื่องความสำเร็จความสมหวังของเรา มันก็เป็นไปตามดาวว่าช่วงไหนที่ดาวแข็งแรง ช่วงไหนที่ดาวไม่แข็งแรง แล้วช่วงไหนที่ แล้วก็พื้นดวงของคุณว่าดีเด่นแค่ไหนมากน้อยเพียงใด คนเกิดวันพุธกลางวัน คนเกิดวันพุธกลางวันเนี่ยค่ะ ดาวราหูคือทักษะสีคือการเจริญเติบโตความมีโชค การเงินการงานที่มันแบบโอ้ยแบบลุล่วงสะดวกสบายสะดวกสบาย แล้วก็อะไรที่มัน ดาวราหูคือการพนัน คือสีเทาคือของมอมเมาชนิดหนึ่งของโลก ดาวราหูทักษาสีก็คือ คนเกิดวันพุธกลางวันเนี่ยค่ะ ชอบอะไรที่มันสะดวกสบาย ชอบอะไรที่ การถ้าบอกว่าการได้เงินได้ทองมาก็อยากได้แบบง่ายๆ ดังนั้นถ้าบอกว่า ลัคนาราศีเมถุน คนเกิดวันพุธกลางวัน ถ้าคุณบอกว่าเอ้ยคุณอยากจะถูกหวยรวยลอตเตอรี่ <laughs> แบบฟลุกๆ หรือท่านที่ขายหวยอยู่แล้ว ท่านที่เกี่ยวข้องกับการพนันอยู่แล้ว ไม่ว่าหุ้นอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จัดอยู่ในลักษณะของอิทธิพลของดาวราหู คุณมีโอกาสที่จะสร้างเงินสร้างทองได้มากมายก่ายกอง เมื่อเสาร์ก็รออยู่ตรงนี้ ราหูก็เข้าอยู่ตรงนี้ นะคะ ถ้าใครหวังความร่ำรวย ความสุขสำเร็จ หรือดาวราหูมันคือต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดน ถ้าอยากจะมูฟไปต่างถิ่นต่างแดน เมื่อมฤตยูยกเข้าสู่ราศีเรือนภพวินาศ คุณก็มูฟไปสู่ต่างถิ่นต่างแดน แล้วก็ไปสร้างหลักปักฐาน ก็มีโอกาสประสบผลสำเร็จ คนเกิดวันพฤหัสบดีลัคนาราศีเมถุนเนี่ยค่ะ คุณเป็นนักวิชาการมาทุกชาติทุกภพ หัวสมองคุณจะไบรท์ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณใช้หัวสมองของคุณไปทำร้ายใครหรือเปล่า ตอนนี้ดาวเสาร์ดาวเจ้ากรรมนายเวรตัวที่คุณเคยทำร้ายเขามาเขาเข้าบ้านตนเอง เขาล็อกคุณหลายสิ่งหลายอย่าง ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะคะ ไม่ไม่เสียเงินเสียทองเสียทรัพย์เสียสินก็เสียสุขภาพ แล้วพอดาวเสาร์ตัวขัดขวางเข้าสู่เรือนภพสุภะมันก็คุณก็ยังมีด่านที่จะต้องเคลียร์ต้องสร้าง แต่ดาวราหูซึ่งเป็นดาวโดดเด่นในเรื่องของความทรงอยู่พลังในงานในตัวของคุณเนี่ยค่ะ ท่านเริ่มขยับละในวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเป็นต้นไป และกำลังจะเข้าบ้านตนเอง ดังนั้น ไม่ว่าเด็กนักเรียนนักศึกษาพ่อบ้านแม่บ้านหรือคนที่ทำงาน และก็ทั้งลูกน้องแล้วก็ลูกจ้างแล้วก็คนที่เปิดบริษัทเป็นของตนเอง ดังนั้นการที่ดาวเสาร์ยกเข้าสู่ราศีกุมก็ยังต้องมีเรื่องที่ต้องเคลียร์กันอยู่นะคะ ยังมีเรื่องที่ต้องเคลียร์อยู่ ส่วนดาวมฤตยูยกเข้าสู่เรือนภพวินาศ ดาวศุกร์ทักษาเดชก็คือ อาจจะยังมีเรื่องมีเพศมีภัยการเงินกับความรักอยู่ หรือไม่ก็อาจจะมีเรื่องของเรื่องของการลงทุนอยู่สำหรับใครที่ปัจจุบันนี้ค่ะเด็กรุ่นใหม่แล้วก็คนรุ่นใหม่ แล้วก็คนที่มีความรู้ในเรื่องของการเล่นหุ้นหันไปเล่นคริปโต เงินดิจิตอลกันเยอะพอสมควร ก็ขอให้ระมัดระวังความโลภนะคะ ความโลภก็ไม่แน่ใจว่าจะส่งผลให้คุณ ตาพลาพลามัวหรือเปล่าแล้วก็ลงทุนไป แล้วก็เสียเปรียบให้กับเจ้ากรรมนายเวรคือดาวเสาร์เดี๋ยวในอนาคตเสาร์เข้าสู่กุมก็ยังมีเรื่องพิจารณาของชีวิตอยู่แต่พิจารณามากน้อยเพียงใดขึ้นอยู่กับพื้นดวงส่วนบุคคลค่ะคนเกิดวันศุกร์ คนเกิดวันศุกร์ปัญหาของ ดาวราหูก็คือทักษะกาลกินี นะคะ ดาวมฤตยูเข้าไปสู่ราศีพฤษภเจ้าเรือนราศีพฤษภคือดาวศุกร์ถ้ามันจะพัง ถ้าชีวิตมันจะพังก็เพราะตัวคุณ หรือมันจะมีภาระบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับคนในครอบครัวคนในสายเลือด ถ้ามันจะมีเหตุเป็นไปไม่ใช่คนอื่นทำคือตัวเรากับคนในครอบครัวเป็นคนทำดาวกาลีดาวราหูคือทักษะกาลกินีเนี่ยค่ะ เจ้าเรือนภพสุภาสุภาคืออะไรคือความสมหวังความปรารถนาความต้องการของเราอ่ะมันเป็นดาวกาลกินีก็คือโอ้โหต้องแก้ไขเพื่อให้ประสบผลสำเร็จเพื่อไปสู่ชัยชนะเพื่อไปสู่ความต้องการความมุ่งมั่นปรารถนามันผันผวนไปผันผวนมา คนเกิดวันศุกร์ราศีเมถุนก็ลองพิจารณานะคะว่าชีวิตที่ผ่านมาสำหรับใครที่ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบละความหวังความปรารถนาของคุณมัน มันคงที่หรือเปล่าหรือชีวิตสมหวังกว่าจะสมหวังก็ต้องต่อสู้มากมายหรือกว่าจะได้อะไรบางสิ่งบางอย่างโอ้ ล้มลุกคลุกคลานเป็นอย่างมาก ดังนั้นใครที่เป็นเด็กยี่สิบ เด็กยี่สิบต้นๆหรือสิบกว่าๆมาฟังคนเกิดวันศุกร์ราศีเมถุนลัคนาเมถุนคืออย่าหวังมากนะคะ ในพื้นดวงคุณอย่าหวังอะไรมากเดี๋ยวมันเกิดนอกเกิดช็อกไม่ได้ดั่งใจแล้วก็ อาจจะมี เรื่องราวทำให้ต้องชีวิตเครียดเข้าไปอีก คนเกิดวันเสาร์ คนเกิดวันเสาร์ดาวเสาร์ดาวบริวารวิถีชีวิตของคุณเนี่ยค่ะเข้าสู่เรือนภพมรณะก็คือไม่จากเป็นก็จากตายไม่จากที่จากฐานก็จากอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วก็บางคนก็คงจะเจ็บไข้ได้ป่วยหรือบางคนอาจจะมี ปัญหาเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยทั้งตัวเองทั้งคนรอบข้างมาที่ต้องดูแล เมื่อดาวเสาร์ยกเข้าสู่ราศีกุมก็จะเบาขึ้นในระดับหนึ่งนะคะวิถีชีวิตของคุณก็จะเบาขึ้นในระดับหนึ่งส่วนดาวพฤหัสบดีตัวโชคก็จะเข้าสู่เรือนภพที่ดีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนั้นเมื่อดาวราหูดาว ดาวอิทธิพลวาสนาบารมีของคุณท่านขยับอย่างน้อยคนลัคนาราศีเมถุนก็คงจะเข้าสู่แดนบวกยิ่งขึ้น คนเกิดวันเสาร์ลัคนาราศีเมถุนนะคะมีปัญหาเรื่องระบบประสาท ระบบประสาทความคิดความอ่านจะถูกใช้งานหนักมากเพราะอะไรคุณอาจจะเคย เป็นคนไม่ดีเคยทำร้ายคนอื่นให้เขาปวดหัวปวดหาง เคยทำให้คนอื่นเขา หรือไปกดขี่ข่มเหงคนอื่นเขาทำให้เขาได้รับบาดเจ็บดังนั้นพอชาติภพนี้เมื่อคุณเป็นคนวันเสาร์เกิดมาเป็นชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะคะสมองของคุณจะใช้งานหนักมาก แล้วตอนนี้ดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณเข้าสู่เรือนภพมรณะด้วยก็เรียกว่า มีเกณฑ์ใช้หัวสมองค่อนข้างจะหนักเลยพอดาวเสาร์ยกเข้าสู่ราศีกุมดาวราหูไหลเข้ามา คุณมีเกณฑ์ประสบผลสำเร็จหลายสิ่งหลายอย่าง ส่วนดาวมฤตยูเข้าสู่เรือนภพราศีพฤษภ ราศีพฤษภสำหรับคนเกิดวันเสาร์ก็คือบ่อเงินบ่อทองบ่อสิริมงคล ดังนั้น การที่คุณจะร่ำรวยขึ้นไหมจะเฮงขึ้นไหมความสมหวังความปรารถนาของคุณที่คุณต้องการนะคะมันมี พลังอำนาจบางสิ่งบางอย่างที่จะชักนำคุณไปได้ไหมดาวราหูทักษาเดชเดชคือวาสนาบารมีคือบุญเก่า คุณอาจจะมีบุญเก่าบางสิ่งบางอย่างเข้ามาช่วยหนุนนำให้ประสบผลสำเร็จแล้วก็ปีหน้าปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกหน้าตาคุณ ชะตาชีวิตของคุณวิถีชีวิตของคุณกลับเกิดโชคเกิดลาภนะคะแต่ด้วยดาวมฤตยูท่านอยู่เจ็ดปีก็ไม่รู้ว่าท่านจะให้ทั้งเจ็ดปีไหมหรือถ้าพื้นดวงใครแน่นท่านก็คงจะขุดเงินขุดทองขุดสีขุดสิริมงคล <laughs> ขุดโชคขุดลาภมาให้คุณตลอดแต่ด้วยมนุษย์ไม่มีใครคงที่ ก็ขอให้พิจารณาการใช้ชีวิตตอนขึ้นอย่าอย่าเหลิงนะคะ คนเกิดวันพุธราหูคนเกิดวันพุธราหูเนี่ยค่ะดาวราหูซึ่งเป็นดาวประจำวันเกิดของคุณหลุดจากที่เสื่อมละ เข้าสู่เรือนภพ ลาภะ นะคะแล้วก็ดาวเสาร์ทักษะมนตรีมนตรีคือการเจริญเติบโตชีวิตของคุณเนี่ยค่ะท่านกำลังจะยกเข้าสู่ราศีกุม ราศีกุมอย่างน้อยคุณก็คงจะหลุดหลายสิ่งหลายอย่างแล้วก็ถ้าความมุ่งมั่นปรารถนาอยากจะเจริญเติบโตตอนนี้ยังล้มลุกคลุกคลานอยู่หรือทำอะไรก็ยังไม่เป็นรูปเป็นร่างเดี๋ยวเสาร์ยกเข้าสู่ราศีกุมวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกแล้วดาวประจำตัวคุณดาวราหูก็จะเข้าสู่เรือนภพ สุภะ ก็ คุณจะประสบผลสำเร็จได้เพราะตัวคุณเอง เพราะตัวคุณเองเป็นหลักนะคะ ส่วนดาวเสาร์ทักษะมนตรีมนตรีคือการขยายดาวเสาร์คือกิ่งก้านของต้นไม้นับจากนี้ต่อไปก็ไม่รู้ว่าคุณจะมีความสามารถในการขยายชีวิตคุณได้ดีเพียงใดขึ้นอยู่กับพื้นดวงส่วนบุคคล ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังนะคะนี่คือคำทำนายคร่าวๆของการเดินทางดาวใหญ่ๆทั้งสามดวงสำหรับคนเกิด ราศีเมถุนลัคนาเมถุนขอบคุณที่รับฟังนะคะสวัสดีค่ะ